สวัสดีพี่น้องมิตรรักแฟนเพลง เอฟ ซี แฟนคลับที่รักและเคารพสู้ขู่สุขคนครับ ทักทายพี่น้องในคลิปนี้อีกคลิปหนึ่งครับ นี่ มาแล้วมาแล้ว สืบสานประเพณีบุญออกพรรษาแห่กระทูบวัดบัวบาน ประจำปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับ บ้านบัว พักเกวียนครับ อำเภอภูเขียวจังหวัดชัยภูมิครับ บรรยากาศตอนนี้ครับนี่คือบรรยากาศบริเวณ งานครับ ลองไปเบิ่งในชม งานกำลังติดตั้งระบบ เป็นรถ โอ บี ทีมไลฟ์สดครับ บรรยากาศด้านหลังเวทีครับ เทปตั้งแต่หัวค่ำเลย ฮัลโหล โอ้ วันนี้มาในทีมนี้ ทำอะไร
นั่งเล่นอยู่ในในโหลดมาเล่นโหลดมาเล่นไม่เสร็จ
สิ นั่งเล่น ทำไมไม่ได้นั่งตรงมาได้มานั่งตรงนี้อ่ะ
มีที่ อืมรถอยู่ฝั่งนี้รถ
โอ้
พอตู้อยู่ตรงนี้
มานั่งเฝ้าป้ายป่ะ อะ
เพิ่งซ่อมเสร็จเพิ่งซ่อมเสร็จ
นั่ง อืม
ซ่อมใหม่เมื่อกี้ไฟมันมันยังไงดีๆกระพริบแล้วก็
อืม
กระพริบกระพริบเป็นบางช่วงก็เลยทำใหม่ ทำ
อืมไหนลุงตัว
ลุงตู่เห็นว่าเดินน่าจะไปนอนพักผ่อน ผมเดินอยู่
โอ้ กินข้าวยัง
กินแล้วก็กินเคยกินมาข้างทาง กินมาข้างทาง
เอา
กินมาก่อน
มานั่งเฝ้าป้ายไหม นั่งเฝ้าป้ายไฟ
ย่านเสียเดี๋ยวไปเสีย
ย่านป้ายเสีย <laughs> โอ้ย รูซี่นั่งเฝ้าป้ายไฟ เดี๋ยวก่อน นี่ กำลัง โอ้แม่ปาด เอาเต็มใต้ศาลาเลยตัวนี้ โอ้มีหม่องพักหม่องซนพอดีเลย สาธุสาธุ ปาด เฮ็ดดีเสาไม้ไหม ปาดเสาไม้ไหม โอ้
น่าจะศาลา
ฮะ
น่าจะเออศาลาเก่าตรงนี้ศาลามา
ศาลา ศาลาตีกองเพลหลวงพ่อตัวนี้ โอ้สาธุสาธุสาธุ อืม โอ้ โอ้วัดใหญ่มาก มาตอนนั้นเพิ่นก็บ่ทันได้เฮ็ดปานนี้เด้เคยมาเที่ยหนึงแล้ว
ห้องน้ำไม่ต้อง
มาตั้งแต่อยู่วงเก่า
ห้องน้ำมีสองที่ตรงนี้ที่ตรงนู้นที่หนึ่ง
อยู่หลังเวทีมีไหม
ข้าง
ต้องเดินไปป่ะ
เดินไปพ่อ ห้องน้ำมีฝั่งนี้สองฝั่งนี้สองได้ แล้วก็ฝั่งผู้หญิง ลงทุนเคยมาว่าตั้งแต่ยาน
อ่าบรรยากาศ เอา ว่าเป็นบรรยากาศนะครับ อยู่บริเวณงานนะครับนี่ ก็เป็นอีกคิวงานหนึ่งครับที่อยู่ใน บริเวณเขตพื้นที่นะครับ เมื่อนี้บ้าน บ้านบัวผักเกวียนเนาะ ตำบลกวางโจนอำเภอภูเขียวจังหวัดชัยภูมิครับถือว่าเป็นคิวแรก ในพื้นที่ นะครับ อำเภอภูเขียวจังหวัดชัยภูมิครับ ทีมงานกำลัง ตั้งระบบ บรรยากาศ เป็นฝั่งนี้ครับ สถานที่เหมาะครับกว้างขวางดีเมื่อนี้ถือว่าโล่งโต ทางนี้ก็จะเป็นครัว นี่เป็นครัว บริเวณ แล้วยังกินแม่ครัว
ผัดเปรี้ยวหวาน
ฮะ
ผัดเปรี้ยวหวาน
เปรี้ยวหวาน
จ้ะ ก็สิเฮ็ดอย่างนี้ ก็มันเป็นอย่างเพิ่นจะมาเอาบุญเดือนหกไว้ก่อนเฮาตรง เขาสะอ่อนขอว่าแม่นเพิ่นเอาน้ำ
โอ้
มาสิ
ตามประเพณีตาม บรรยากาศนั่นแหละ
จ้ะ แต่ว่าก็ดีมันจังสิบ่ตกจ้า เอาเพราะว่าจังไหนนางอยู่กับโทรศัพท์
เอา เรียนงานตอนนี้
ผัดเปรี้ยวหวาน
อ่ะก็เป็นอีกบรรยากาศหนึ่งนะครับให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชม โอ้ยพี่น้องนี่ แสดงว่า เมื่อคืนที่ผ่านมาก็สิมีฝน นะครับพระพิรุณ โปรยปลายมานะครับนิดหน่อยแต่ว่ามื้อนี้บรรยากาศดีครับพี่น้องนะครับฝากพี่น้องในเขตพื้นที่อำเภอภูเขียวเด้อจังหวัดชัยภูมิครับมื้อนี้อยู่ที่วัดบัวบานนะครับ บ้านบัวผักเกวียนครับตำบลกวางโจนอำเภอภูเขียวจังหวัดชัยภูมิเป็นคิวแรกนะครับหรือเป็นเทื่อแรกนะครับที่ลูกหลานทีมงานหมอลำเพชรลำเพลินมาเปิดทำการแสดงในเขตบริเวณสถานที่ตรงนี้ครับ มื้อนี้ก็ตั้งติดตั้งระบบติดตั้งเวทีแล้วเด้อแรงสองทุ่มโดยประมาณนะครับ กับสอดแจ้งมื้อนี้เจอกันนะครับสอดแจ้ง ทีมงาน ฝาก สู่อ้อมอกอ้อมใจพี่น้องสุขุสุคนนะครับสำหรับ เพชรลำเพลินชมใหม่ในซีซั่นสามครับ นะครับมาเอาบุญน้ำกันครับประเพณีนะครับ ออกพรรษาเด้อพี่น้องเด้อบุญประเพณีออกพรรษานี่ครับพี่น้องโอ้ยบรรยากาศในงาน นะครับพลังบุญวัดบัวบานนี่ นี่ครับโอ้ทั้ง พระเจ้าพระสงฆ์ นะครับบ่ว่าสิเป็นคณะกรรมการหมู่บ้านนะครับเพิ่นก็ได้จัดเตรียมสถานที่จัดเตรียมบริเวณให้พี่น้องนะครับได้ มาทำบุญกินทานและก็มาร่วมในงานเทศกาลนะครับออกพรรษา นะครับหลังจาก สองคืนที่ผ่านมานะครับในวันที่ยี่สิบเจ็ดจะผ่านไปอีกหนึ่งวงนะครับมีสองคืนด้วยครับนี่ ที่มีมรสพที่เป็นหมอลำวงใหญ่กะวันที่ยี่สิบเจ็ดกะหมอลำขวัญใจแฟนครับก็ได้มาทำการแสดงอยู่สถานที่ตรงนี้คือกันครับนี่พี่น้องครับ อ๋อนี่แหละครับพี่น้องนี่บรรยากาศ โอ้สถานที่วัดกว้างขวางดีครับนี่ เหมาะ เหมาะมากกว้างขวาง เป็นที่ ในบริเวณ นะครับ เสียงทางนี้ก็ขึ้นแล้ว ทางนั้นก็ขึ้นเป็นที่เรียบร้อยครับ เอาถือว่าหลังจากที่ทีมงานเฮาก็ได้เดินทางมาจากเมื่อคืนนี้ครับอ่า อยู่เขตพื้นที่โรงเรียนบ้าน นะครับดอนหน้า ห้วยชันนะครับตำบลขามเรียงอำเภอกันทรวิชัยจังหวัดมหาสารคามครับ ตรงดิ่งมากครับประมาณเกือบสองร้อยกิโลครับนี่ เดินทางมา ในเขตพื้นที่ นะครับสถานที่ตรงนี้นะครับก็ มาฮอดจอดถึงแล้วพี่น้องลานปูนนะครับลานปูนเอ้ยพี่น้องบ่ต้องกลัวแฉะ กลัวชื้นครับนี่ เหมาะมาก ฝากพี่น้องมาให้กำลังใจลูกหลานทีมงานหมอลำเพชรลำเพลินเด้อถือว่าเขตพื้นที่อำเภอภูเขียวนะครับเป็นบ้านเกิด เมืองนอนของพระเอกเต้อัธชัยนะครับ พระเอกเต้อัธชัยของเฮานะครับพี่น้องก็อย่าลืมมาให้กำลังใจนะครับอย่าให้ นะครับขายหน้าขายตาบ้านเฮาเด้อพี่น้องฉะนั้นแล้วขอกำลังใจครับขอพลังบวกพี่น้องชาวชัยภูมินะครับขอแห้งหักแห้งศรัทธามาซอยกันเชียร์ซอยกันสนับสนุนครับลูกหลานบ้านเฮานะครับที่มาได้ทำการแสดงในรอบนี้ครับฉะนั้นแล้วก็โอ้ยขอบคุณหลายๆ นะครับ และช่วงท้ายคลิปนี้ก็ขอบคุณนะครับมื้อนี้ในเขตพื้นที่ของนะครับเฒ่าแก่โรงงานน้ำทิพย์เจริญนะครับเสียน้ำทิพย์เจริญเพิ่นก็นะครับผลิตน้ำนี่แหละครับซึ่ง ฮักแพงกันกับทีมงานเพชรลำเพลินครับเดี๋ยวเพิ่นสิมาเยี่ยมมายามก็ขอบคุณนะครับฝากพี่น้องเด้อนะครับพื้นที่ตรงนี้มาฮอดจอดถึงแล้วนะครับมาฮอดจอดถึงแล้ว มื้อแรกนี่พ้อกันครับเจอกันนะครับฉะนั้นแล้วก็ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งขอบคุณผู้ประสานงานขอบคุณบ่ว่าสิเป็นคณะกรรมการขอบคุณบ่ว่าสิเป็นทางผู้ดูแลพื้นที่นะครับฉะนั้นแล้วก็ฝาก เจอกันนะครับพี่น้องแล้วก็อย่าลืมเข้ากลุ่มนะครับเด้อซอยกันหักแพงกันครับซอยกันพลังบวกนะครับหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาทมื้อนี้ก็ถือว่าลดลงมาอีกนะครับพี่น้องให้พี่น้องเข้าไปทางเพจเดี๋ยวแอดมินจะตอบรับพี่น้องเองฉะนั้นแล้วก็ขอบคุณพี่น้องอีกครั้งหนึ่งครับสำหรับคลิปนี้ อยากคงเชื่อมลาพระจากพี่น้องเอาไว้เพียงแค่นี้ครับคลิปหน้าจังหวะกันครับขอบคุณครับสวัสดีครับ